กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คนถ่ายเจ็บสุด
ทำไมอ่ะ
ของผมอ่ะแค่4ตัวส่วนข้างล่างที่คุณเห็น
กล่องเปล่า
ไม่มีทุกตัวและเป็นของพี่วัดทั้งหมด
งงป่ะว่าหน้าอย่างพี่วัดซื้อ art toy
ซื้อไอ้แบบนี้มาซึ่งแบบนี้ถ้าไม่ใช่สาย hardcore มันไม่ซื้อไงงงมากแม่
ก็พวกมึงอายุกูเฮีย
เจอกันในกรุงเทพ
อ่ะปรากฏดังๆครับ
ครับ
กลับมาแล้วครับจากไต้หวันสู่สตูทีวีมั้ง
อ๋อการสะบัดกล้องทีเดียวกลับมานี่เลย
กลับมาได้เลยเพราะตอนนั้นน่ะมันกำลังไคลแม็กซ์แล้วกำลังจะแกะกำลังจะแกะกำลังจะแกะไอ้อาร์บอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งแกะต้องมาแกะที่กรุงเทพ
ผมว่าพี่บอกความจริงเขาไปเถอะ
ฮะอ๋อ เอาจริงคือกูไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยตอนที่กูซื้อเนี่ยกูโดนยุเอาเลยพี่วัดเอาเลยโอกาสมันแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆไปถึงแล้วต้องซื้อซึ่งตอนซื้อไม่รู้เลยศิลปินคือใครซื้อมาแล้วจะยังไงต่อกับมัน
อืม
แต่เห็นมันซื้อกันแล้วมันก็คุยกันบอกว่าโหตัวนี้น่าสะสมมากพี่วัดอะไรเงี้ยกูเลยต้องเอาต้องมาวันเนี้ยเชิญคุณมาเนี่ย
ซึ่งผมเนี่ยต้องมาด้วย
คุณเป้ใช่ไหมคุณเป้เพื่อนใครครับ
เป้ครับชื่อเป้ครับเพื่อนไอเบนซ์ครับ
เพื่อนเบนซ์
เพื่อนไอ้เบนซ์เนี่ยนะ
คือถ้าพี่เล่นพระเขาเรียกว่าพี่เซียนพระ
อ่า
แต่ถ้าเป็นคนเล่น art toy หรือ designer toy นี่เขาจะเรียกว่า
ดีไซเนอร์ collector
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 เฮียหรูขึ้นมาทันทีไอ้ดูดีขึ้นมาทันทีเขาเป็นใครอะไรยังไงครับคนนี้ทำไมถึงแบบน่าสนใจถึงต้องซื้อเก็บกันขนาดนี้
นี่ไง ครับ ก็คือศิลปินเขาเป็นคนฮ่องกงพี่คนฮ่องกง
เมื่อกี้กูถามมึงยังไม่แน่ใจอยู่เลยว่าฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่น
ต้องมานั่ง search อ่ะพี่ไม่ใช่ search แล้ว
อ๋อมา search แล้วใช่ไหม
หรือว่าไม่ใช่วะ
ใช่แหละใช่แหละ
ใช่ใช่แหละ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ชื่อคาซิ่งหลุงเขาก็ผลิต
มาทางจีนที่ฮ่องกงแน่นอน
ลาบูบูขึ้นมาน่าจะเป็นแบบ collector
อ๋อตัวนี้เขาชื่อว่าตัวอะไรนะ
ลาบูบูครับพี่
character ในนี้ลาบูบู
ใช่ครับ ตัวนี้นี่มันเป็น original ของเขานะครับ เป็นไซส์ XL
อ๋อเห็นว่าใหญ่สุดไง
ไซส์ใหญ่ ใหญ่สุด แล้วก็น่าจะแพงเกือบสุดแต่มีตอนนี้มันมีใหญ่กว่านั้นครับ
มีใหญ่กว่านี้ด้วย
เฮ้ยแต่มันเป็นศิลปิน collab กันระหว่างสองศิลปินเขาด้วยกัน
อ๋ออ๋อ
ไปพี่วัดลาบูบู X ทีวีมั้ง
เนี่ยไปเลยนะ
แจมไปปุ๊บไปเลยใช่ไหม
ราคานี่แบบ
รอดีดเลยเหรอ
ตอนนี้
ดิ่ง
โอ้โห จังหวัด
นี่กูบอกก่อนเลยนะเวลาช้อปปิ้งอ่ะพี่จะไม่เอาถุงพลาสติกพอซื้อเสร็จปุ๊บพี่ก็อุ้มเลย
ครับ
ช่วงเดินผ่านคนมองกันเต็มเลยถือกล่องเนี้ย
อ่ะ
มองทำไมครับพี่
ตกตะลึง เอาแล้วคาดหวังเลยโทษที
โอ้คาดหวังเลยเนี่ยพี่โกงมาอย่างเงี้ย
โทษที
กล่องสีมันสดมากสีมันสดมากแล้วกลางวันบอกโหแสงเสริงอะไรมันได้หรือว่า
อ๋อสีมันสด แต่ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะซื้อมาทั้งกล่องอย่างนี้นะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูไม่รู้ตัวเลยปกติมันเล่นกันครั้งแรกๆเขาซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ตัวแรก1,200อะพี่
1,200เหมือนกัน
อ้าวจัดไป 7,000 เลย
โอ้ครั้งแรกพี่ก็เอาเลยอะ
กูไม่รู้นึกว่า
ก็คือจัดเซตใหญ่
จะเซ็ตใหญ่
คือตอนแรกอ่ะอาร์ตไปวันแรกมาก่อน
ใช่
อาร์ตไปซื้อมาอวดไงพี่ก็ไปอีกวันหนึ่งพอไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยเหลือกล่องสุดท้าย
อืม ใช่
พี่ก็ไอ้เชี่ยกล่องสุดท้ายเอาไงดีว่าอาร์ต
เอาเลยพี่ของมันต้องมีว่ะ
มันก็ยุซื้อเลยเอากล่องสุดท้ายซื้อเลย
เขาเลยยกกล่องสุดท้ายให้
เขาก็เลยเอากล่องมาให้ จากในหลังร้านอีกทีหนึ่ง
ไม่จังหวะแบบ
แล้วไหนมันบอกว่ากล่องสุดท้ายล่ะ
หรือว่าเราสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาไม่เคลียร์
เขา ไม่ผมถามแล้วว่า
เขาอาจจะบอกว่าตรงนี้เป็นกล่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
this is the last box in the store ใช่ไหมเขาบอก yes เอา yes ซื้อเลย
ความหมายเขาคือมีกล่องสุดท้ายไหมอยากได้กล่องสุดท้ายเขาก็เลยหยิบกล่องสุดท้ายหลังร้านมาให้ไง
อ๋อ
อ๋อ
แต่กล่องนี้เอาไว้ก่อน
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ใช่แค่นั้นมันมีตัวนี้วางอยู่ด้วยข้างๆนี่ อาร์ตบอกว่าตัวนี้หายากในเมืองไทย
ครับยังไม่มีขาย
โอ
ยังไม่มีเลยใช่ไหม
้ถือว่าข้อมูลคุณใช้ได้
เอ้ยแม่นอยู่
ผมก็เลยจัดการซื้อมาอีกตัวนึงด้วยก็เลยเป็นแพ็คนี้เลย
แพ็คนี้เลย
ก็คือถ้าปกติผมไม่เล่นก็คือ
ใช่
ดูไอคนสะสมยังไม่มี
บ้าบินจะจัดบอกเลย
นี่เขาเรียกว่าซื้อด้วยความไม่รู้ซื้อเลยอยากได้ซื้อเลย
แต่มาแล้วครับเดี๋ยวก็มาอีก
มาแล้ว
เดี๋ยวก็มี
ใช่ คือตอนแรกลังเลว่าจะแกะที่ไต้หวันเลยไหมเพราะว่าตอนที่ซื้อนะ
ก็คนไต้หวันแหละเขามามุงแบบว่าเอ้ยเนี่ยแกะเลยได้ไหมแกะเลยได้ไหมแบบ
ครับ อ๋อเขาอยากดูเขา
เออ
เขาอยากดูเขาอยากลุ้นอะไร
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
เป็นเหมือนกันเวลาไปร้านคนก็จะมาฮงเนี่ยตัวอย่างครับเบนซ์ครับผมหยิบตัวนี้มา
เออ เออ
basic เขาบอกว่าต้องเอาอีกกล่องเป้ของมันต้องมีของมันอีกกล่อง
อ่า อ่าอ่าอ่า
แม่คนเนี้ยเขาดึงคนเก่งเหมือนกันนะคนเนี้ยเขาเก่ง
เออ
แล้วเขาไม่ซื้อนะครับเพราะผมบอกเฮ้ยเบนซ์ซื้อดิตัวเนี้ยเฮ้ยกูไม่เอาดีกว่าแล้วก็ออกไปแล้วผมเนี่ยเต็มเลย
ก็ยุ ลูกยุ แล้วเนี้ยเราลองแกะมา3ตัว
โอเคลองแกะ3 ตัวครับ
อ่า
พี่ได้ตัวไหนที่ถือว่าโอเคบ้างไหม3ตัวแรกเนี่ย
จริงๆแล้วมันโอเคทุกตัวพี่ผมว่าซีรีส์นี้มันสวยในตัวเองทุกอันครับ
สวยนะนี่ก็เป็นแบบว่าตัวชมพูหัวใสอันนี้แบบ
ใช่อันนี้ตัวดำหัวใสเป็นการเดียน
หัวได้หัวใส ใช่แกแบบไล่สีหน่อย
สีฟ้า อันนี้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน
นี่ดียังไง
เขาบอกว่าตัวนี้เรืองแสงได้
Glow in the dark เหรอ
Glow in the dark ครับ
โอ้อย่านะอย่าดับนะ อุ้ยไฟดับโอ้ Glow in the dark คือจะโชว์ว่า
Glow in the dark
glow ถ้าเราแกะในกล่องนี้มันจะมีทั้งหมด
อ่ะ
12 ตัวพี่
12ตัว
ไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเลย12ไม่ซ้ำเลย
อืม
ไม่ซ้ำแน่ๆ
ไม่ซ้ำแน่ๆต้องไปลุ้นกันพี่
แต่จะมีตัวแรหรือเปล่าต้องลองลุ้นกัน อ๋อ
อืมอืม
ครับ
อ่ะพี่มีในมือพี่อีกอันหนึ่ง
เอาแล้วไปโผล่ได้ยังไง
เอาแล้ว
ในฐานะ collector เนี่ยเราจับภายนอกถุงนี้พอจะรู้เลยไหม
ก็มีลุ้นครับคือผมแม่งดันไปเจอข้อมูลมาแล้วไงว่าตัวแรมันเป็นยัง
มันเป็นยังไง
อ๋อไอ้นี่รู้มาก
ไง ถ้าจับอย่างเงี้ยผมอาจจะรู้ได้
อ๋องั้นไม่ต้องจับเดี๋ยวกูลุ้นของกูเอง
ไม่จับดีกว่า ไม่ลุ้นดีกว่า
ฉีกเลยนะ
อ่ะ ลองดู
แล้วครับผมก็มาลุ้น
ครับพี่อธิบายรูปลักษณ์ที่พี่เห็นแล้วมึงก็จินตนาการตามได้ถูกไหม
จินตนาการตามว่ะ
ได้พี่ สีก่อน
สีออกเขียวๆมันมีความวิบวับวิบวับ
หรือว่ามันจะเป็น glitter พี่
มันเป็น glitter ดีครับโอ้ย
อ๋อสวยสวยครับตัวนี้
มันเขียวไหมอย่างนี้มันเรียกไม่เขียวนะดำ
มันดำนะพี่
สีออกเขียว
สีออกเขียวเขียว
ดำดำดำ
ๆมันดำโทษโทษโทษกูเห็นแค่ติ่งหู
อ๋อติ่งของมันเขียวไอ้
เห็นแค่ติ่งหูเอ้ย
ตัวนี้ผมอยากได้อยู่ครับ พี่วัดก็ให้แหละผมว่านะ
ไม่พี่ถ้าพี่จะเอาตัวเนี้ยพี่ต้องตบตี
ไอ้นี่ glitter ดีครับโอ้ย
สวยสวยครับตัวนี้
มันเขียวไหมอย่างนี้มันเรียกไม่เขียวนะดำ
มันดำนะพี่ตัวนี้ผมอยากได้อยู่ครับ
มันดำเลย ไอ้นี่เขาเห็นเขาซื้อมาสามเขาสุ่มมา3ตัว 4ตัวเขาได้
ต้องตบตี อ๋อ
glitter หมดเลย
เขาได้ glitter หมดเลยครับ
เขาได้ glitter ทุกตัว
ไม่ซ้ำสี เอ
ยกเว้นตัวนี้
อ๋อ
ถ้าพี่จะเอาก็มา
โอ้ต้องมาวัดกันเลย
เออ
ไปแกะเลยไปแกะเลย
มาลาบูบู
มันคือ monster ลาบูบู
อันนี้มันเป็นมินิเขาจะมี3ไซส์อย่างที่ผมบอกแหละ XL L แล้วก็ไซส์ธรรมดาส่วนอันเนี้ยเขาทำมา2ซีรีส์แหละผมก็เล่นนะซีรีส์แรกอะแต่เล่นเป็นตัวเดียวตอนนั้นยังไม่ได้มาอะไรอย่างนี้เอาละ
แล้วทำเป็นรู้ดี
เอาละทำมันมาแบบ
ทำเป็นรู้
มีแหลม
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆมันน่าจะเป็นหู
ปัดโถ
เอางั้นแก่นะ
แกะเลยแกะเลย
แค่เลยครับ
อ๋อมันความรู้สึกของการเป็น collector นี่คือมันจะสนุกตอนสุ่มและหยิบลุ้นว่าเราได้อะไรเนาะ
จริงๆมันมีหลายแบบพี่อาสุ่มมันก็อย่างหนึ่งอย่างเราไปกดซื้อก็อีกอย่างหนึ่งความสนุก
อ่า เออ เออ
อันแน่
อันแน่ตัวนี้
glitter
คุณมีแล้ว
มีแล้ว
อ่า
ปลอดภัย
ผมต้องตบตีไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ตอนนี้คุณเอาไปเลยคุณอยากได้คุณเอาไปเลย
เออ
ไม่คุณอยากได้คุณต้องคุยกับพี่วัดไม่ใช่เอาไปเลย ตอนนี้มีหนวดใส่
อ๋อมีหนวดมีหนวดแล้วมี
หูกระตุย
หูกระต่ายหูกระต่าย
นี่มีฮุกกระต่ายฮุกกระต่ายเริ่มไปครึ่งทางแล้วจะมีแลไหมเนาะ
เอ้ยมันต้องมีดิพี่
เออมันต้องมีดิวะ
นี่ผมกลับมาจากไต้หวันนี่ลงมาถึงปุ๊บผมทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกเลยนะไม่สนใจเหนื่อยไม่สนใจอะไรเลยโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้
แม่
<laughs> ตอนแรกมันบอกว่าเฮ้ยพี่วัดวันนี้ผมไม่เข้าทำงานได้ไหมเหนื่อยมากเลยอยากจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านพอรู้ว่ามึงจะมาปุ๊บ
โห มันไม่ไปไหนเลยเหรอพี่
มันไม่ไปพักผ่อนเลย
อยากดูไง
ไอผมเนี่ยไม่เป็นอันการทำงานเลยแม่งทักจนน่ะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา
<laughs> ไอ้เบนซ์เหรอไอ้เบนซ์เหรอ
ใช่พี่บอกอยากดูเหลือเกิน
เออ
นี่ผมได้ตัวสีเหลืองนี่ตัวนี้น่ารักมากเลย
อ๋อ
ตัวสีเหลืองน่ารัก
โอ
เหลืองล้วนเหลืองล้วน
้
The Moon The Moon
The Moon The Moon มี
อ๋อมันชื่อมันเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะผมตั้งมั่วๆแหละเออใช่สีเหลืองก็
ก็ตั้งไปเองใช่ไหม ตั้งกันเองจริงๆมันจะมีรูดำๆเล็กๆเห็นปะ อันนี้มันเหมือนน่าจะแบบมองส่องได้แต่ว่า
พี่สองเห็นเหรอ
<laughs> เหรอ
ผมถามจริงๆพี่สองเห็นเหรอ
ไม่ได้เพื่อการนั้นเหรอ
Glow in the dark
หรือว่า
อ๋อมันอาจจะแบบไว้กันไม่ให้มันป่องอะไรอย่างงี้ผมบรรยายแล้วให้คุณแบบเดาว่า
อ่า
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
เป็นยังไง
เอาอีกแล้ววิ
glitter ว่ะ glitter
glitter สีแดงแน่ๆแน่ผมรู้แล้ว
ใช่ โอ้ ยตัวนี้มีนี่
มีผ้าคลุม
มีว่าคุม
ท่านแดกท่านเขา
ท่านแดก
ทันแดกทันแดก
แดกคูล่า
ขาดอีกตัวเดียวนะ glitter นี้ตอนนี้
เฮ้ยลุ้นจังวะ
เฮ้ย
ของผมมันเขียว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 เอ้
อ๋อเขียวใส
ยเขียวใส
น่ารัก
เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะ
มันจะหมดแล้วนะ
มันจะหมดแล้วนะ
ไม่รู้ว่าอันไหนแลออกไหม
เสียวว่ะ
<laughs> ผมไม่อยากลุ้นเลย
เนี่ยมึงพากูลุ้นไปด้วยเลยกับการที่ต้องมาจับข้างนอกก่อนเนี่ย ทั้งที่กูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรจับไว้ก่อน
มันสนุกนะตอนฉีกตอนแกะตอนฉีกมันสนุกมากเลยพี่
สนุกพี่คือ ใช่ใช่ใช่อย่าง Bearbrick หรือบางตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสุ่มแล้วมันมีการ์ดข้างใน
อ๋อเราจะรู้เลย
มันก็ต้องแกะอีกที
มาแกะอยู่ดี
แกะการ์ด
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันจะมีการ์ดเหมือนยืนยันว่าตัวเนี้ยคือรุ่นนี้
เหมือนกันใช่แต่มันมีการ์ดยืนยันว่าตัวเนี้ยคือตัวอะไร
อ๋อ
อ๋อ
แต่อันเนี้ยไม่มี
อ๋อ
ใครจะแกะก่อนเอ้ยผมไม่แลละ
ให้แกะก่อนเลย
ขอเป็นตัวใสแล้วกันครับเขาเล่นกันเยอะ ไหนวะมีแกะ
นี่แลตรงนี้แหละไม่มีที่แกะ
อ่า ไม่มีที่แกะแล้วแต่ซอง
และจัด
แน่ตัวใสจริงๆด้วย
โอ้โหเขาได้อยากได้แล้วได้งั้น้
เอ
เฮ้ย
ย
นี่ตัวนี้
ตัวนี้น่ารัก
เอ้ย
น่ารักตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารัก
เอ้
มีปุ๊บปุ๊บปุยปุยซีรีส์นี้ผมว่าเขาทำตัวใสสวยทุกตัวเลยครับ
ย
ผมได้ตัว original
โอ้โห original ก็สวย
อ๋อ original original สวย
original
สวย
ไฟฉายขยายส่วน
นี่คนต้องการเยอะนะครับในตลาดตอนนี้เหลือ2ตัว
เหรอ
สีขาวอ๋อ
สีขาวครับ
เอาละ
เอาแล้ว
เอาละในมือผมเนี่ยแหละพี่
เอาแล้ว
ชิบหายละ
เฮ้ยสีขาวก็น่ารักว่ะ
ก็คือไม่ glitter ทองก็
ก็แหละ
rare เลย
เชียร์แล้ว
ผมให้พี่วัดดีกว่าในฐานะที่พี่ไปซื้อมากล่องเบอร์เริ่มเลยเนี่ย
แล้วพี่วัดไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยอ๋อ
พี่ไม่ต้องจับแล้วพี่แกะเลยตอนเนี้ยให้รู้กันไปเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่
โอเค ตื่นเต้นจังวะ <laughs> แล้วมันมาอยู่ตัวสุดท้ายด้วยนะมัน setting ไม่ได้ด้วยนะมึง
ใช่ มันเหมือนมาเซ็ตไว้แล้วอ่ะ
ถ้ากูดูแล้วมันไม่ใช่สีทองมีลุ้นไหมร
แลเลย
อ
ใช่ แต่ถ้าดูแล้วสีทองก็คือจะมีแลไหมเนาะ
เอ้ยมันต้องมีดิพี่ ไม่ glitter ทองก็ rare เลย
ก็แล แต่ถ้าดูแล้วสีทองก็คือจบ สีทองแน่ๆโอ
สีทอง
สีทอง้
โอ
ย
้
ครบเซตครบเซตครับครบเซตแต่
ครบเซตครบเซต
เออ
กล่องนี้แลไม่ออก
แลไม่ออกแลออกไอ้กล่องที่มันตั้งอยู่ข้างหน้าร้านพี่ที่พี่บอกอันนั้นคือกล่องสุดท้ายอ่ะ
จบแล้ว 12 ตัว
จบแล้วประมาณนี้
หวาดเสียวไหมครับ
ตัวนี้มานี่
หวาดเสียวไหมพี่
วางนี้
เอาเสียวเลย
แม่เน้นความสุขของการเป็น collector มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ่ายรูปรวมหน่อยนะสวยเลย
เฮ้ยถ่ายลงกลุ่มประกาศขายเร็ว
เดี๋ยว
เขียนชื่อพี่วัดไปก่อนนะครับก่อน
ชื่อไปนะไปก่อนลงโพส
เดี๋ยวนะ
อะไรยังไงอ้าวนั่นแน่
นี่คุณ collab เองเลยเหรอ
custom เขาเรียก custom ครับ
custom
อ๋อตัวแบบนี้
พี่
custom ได้ด้วยเหรอ
custom ได้ครับเพราะว่ามันถอดหัวได้
อ๋อถอดหัวได้
ถอดหัวได้
ระวังหักนะหักร้องเลยนะ
บิดบิด
หักนี่ร้องเลยนะ
บิดบิดนะ กูก็มือสั่นก็ให้กูทำเนาะ
กลัว
นี่
อ๋อ
นี่
แล้วเราก็จะยัดอะไรไปก็ได้ถ้าเป็นตัวทึบอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็นแต่ซีรีส์นี้เขาทำดีเนี่ยตัวใสอย่างหลายๆตัวเนี่ยเราเอาไป
ใช่
custom เองได้พี่ถ้าพวกสะสมเขาก็เล่นอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ผมเห็นบางตัวที่บางตัวเขาใส่แบบเส้นสีเงินเงินก็ยัดใส่
พวก glitter ก็ได้ถ้าเป็นตัวใสทำได้หมด
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ นะครับขอบคุณเป้นะครับสำหรับการเปิดประสบการณ์แล้วก็ขอบคุณเบนซ์ด้วยขอบคุณอาร์ตด้วยที่ชวนกูเข้าวงการนี้
ครับขอบคุณมากครับพี่ ไม่น่าเชื่อพี่
ไม่น่าเชื่อหรือไม่น่าเข้า
เอาจริงๆที่ไปไต้หวันก็ไม่ใช่แค่เราที่เข้าวงการ
อ๋อเหรอ
พี่มิวก็เข้า
ใช่ใช่ใช่
มันจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับ
ใครที่สนใจอยากจะเป็น collector อยากจะเข้าวงการ designer toy คิดดีๆ อย่าวู่วามนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนเฮ้ยเราจะเข้าดีไหมเราไม่เข้าดีไหม
สาหัส
มันสาหัสมันสาหัสมาก
แต่ของมันต้องมีพี่
ของต้องมี คำนี้นะไอ้ของต้องมีเนี่ยมึง จะไปเชื่อคำนี้มากเกินการซื้อขาย
พี่ยังไงต่อเนี่ย
ฮะ
ยังไงต่อพี่
ขาย
เดี๋ยว
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับถ้ามีตัวไหนเพิ่มเติมได้ตัวไหนเพิ่มเติมค่อยอัปเดตกัน
โอเคพี่
โอเค
พูดเหมือนจะเข้าวงการจริงจังตัวนี้พูดเหมือนแบบเฮ้ยมันก็
มีอัปเดตแน่
ตอนมีค่าจ้างเพื่อนผมเขาขอตัวหนึ่งเอาตัวใหญ่
เฮ้ย
ๆจริงเหรอ 2,000 พี่ 2,000 ผมไปตรงนี้เลยผมไปกดตังค์มาให้เลย
โอนที่รับโอน
หลัก
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ